เขมรเงิบ จีนส่งมอบ เรือทิพย์2 ลำให้กัมพูชาแค่ตัวประกันกันท่าเมกา สคริปต์วิดีโอเชิงข่าววิเคราะห์ไม่มีพิธีกรหรือภาพประกอบความยาวประมาณ 6,000 ตัวอักษร บทนำข่าวใหญ่สะเทือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นประเด็นร้อนในภูมิภาคทันทีเมื่อมีรายงานว่าจีนได้ส่งมอบเรือรบจำนวน2 ลำให้แก่กัมพูชาแต่เบื้องหลังกลับไม่ธรรมดาเพราะเรือทั้งสองลำนั้นถูกหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเพียงเรือทิพย์หรือเรือที่ไม่ได้มีขีดความสามารถจริงจังด้านการรบแต่มีเป้าหมายเพื่อสร้างภาพและกันท่าต่อการที่สหรัฐอเมริกาเริ่มขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และชายฝั่งอินโดจีนเริ่มทวีความรุนแรงทั้งจากการซ้อมรบร่วมการขนย้ายอาวุธและการขยายฐานทัพทำให้ทุกสายตาหันมามองว่ากัมพูชากำลังถูกใช้เป็นหมากในเกมการเมืองระหว่างมหาอำนาจ ที่มาของดีลเรือรบจีนประกาศมอบของขวัญแห่งมิตรภาพ ย้อนกลับไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมาจีนประกาศว่าจะมอบเรือรบลาดตระเวนความเร็วสูง2 ลำให้แก่กัมพูชาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันน่านน้ำของตนเองและพัฒนาความร่วมมือทางทะเลระหว่างสองประเทศ เรือดังกล่าวถูกส่งมาถึงท่าเรือเรียมจังหวัดพระศรีนุท่ามกลางพิธีต้อนรับใหญ่โตจากฝ่ายกัมพูชาพร้อมคำกล่าวชื่นชมจากผู้นำทหารว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างพี่น้องเอเชีย แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์ทหารสังเกตคือเรือทั้งสองลำไม่ปรากฏข้อมูลทางเทคนิคอย่างเป็นทางการไม่มีการเปิดเผยชื่อรุ่นหรือขีดความสามารถจริงบางรายงานชี้ว่าเป็นเรือเก่าที่ผ่านการ refurbish จากจีนซึ่งไม่ได้ติดตั้งระบบอาวุธสมบูรณ์แบบเหมือนเรือรบจริง เรือทิพย์คืออะไรทำไมหลายฝ่ายถึงสงสัย คำว่าเรือทิพย์ในแวดวงทหารหมายถึงเรือที่มีลักษณะภายนอกเหมือนเรือรบแต่ภายในอาจไม่ได้มีระบบรบครบครันเช่นเรดาร์ควบคุมการยิงระบบปล่อยอาวุธหรือเครื่องยนต์แรงสูงระดับเรือรบแท้จริง ในกรณีของกัมพูชามีรายงานว่ามีเพียงระบบเดินเรือพื้นฐานและเรดาร์ตรวจการแต่ไม่พบระบบขีปนาวุธหรือปืนใหญ่หลักติดตั้งอยู่บางแหล่งข่าวในวงการทหารระบุว่าเรือทั้งสองลำนี้อาจมีหน้าที่หลักเพียงสร้างภาพลักษณ์ทางทหารมากกว่าการรบจริง เป้าหมายที่แท้จริงตัวประกันทางยุทธศาสตร์ของจีน นักวิเคราะห์จากหลายประเทศเชื่อว่าการส่งมอบเรือดังกล่าวไม่ใช่เพื่อให้กัมพูชาใช้ในการป้องกันประเทศแต่เป็นยุทธศาสตร์กันท่าเพื่อป้องกันไม่ให้สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรใช้ฐานทัพเรือหรือท่าเรือในกัมพูชาโดยเฉพาะฐานทัพเรือเรียมริมเนเวอร์เบสที่กำลังได้รับการขยายโดยจีนเอง จีนหวั่นว่าหากสหรัฐเข้ามามีบทบาทในกัมพูชามากเกินไปอาจทำให้โครงสร้างอำนาจในภูมิภาคเสียสมดุลการส่งเรือของขวัญจึงเป็นเหมือนการผูกมิตรพร้อมวางเงื่อนไขเพื่อให้กัมพูชายังอยู่ในอิทธิพลของจีนอย่างแนบแน่น ปฏิกิริยาของสหรัฐอเมริกาสงสัยและจับตาใกล้ชิด หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไปกระทรวงกลาโหมสหรัฐแสดงความกังวลว่าจีนอาจใช้การมอบเรือรบเป็นข้ออ้างเพื่อขยายอิทธิพลทางทหารในกัมพูชาซึ่งอาจขัดต่อข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการไม่ตั้งฐานทัพของมหาอำนาจในภูมิภาค สหรัฐยังเชื่อว่าจีนอาจใช้ท่าเรือเรียมเป็นฐานลับสำหรับกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชนแพลนโดยมีเรือรบกัมพูชาเป็นเพียงฉากหน้าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากสายตานานาชาติ เขมรเงิบเมื่อความจริงเริ่มเปิดเผย สื่อท้องถิ่นของกัมพูชาบางแห่งเริ่มตั้งคำถามเช่นกันว่า